สวัสดีครับ ผมพีนะครับจากช่องตามผมลงทุนคริปโตนะครับ วันนี้ก็พบกันในหัวข้อวิเคราะห์กราฟบิตคอยน์ประจำวันก็เป็นวันจันทร์ที่ 8 มกราคมนะครับ พอดีเมื่อวานต้องขออภัยด้วยนะครับเสาร์อาทิตย์จะกล่าวว่าจะมีไลฟ์พูดคุยอัปเดตสืบขึ้นพูดคุยแผนการคริปโตทองคำอะไรก็ว่าไปหรือปัญหาการเทรดเดี๋ยวก็ยังไงสัปดาห์นี้ถ้ามีเวลาก็ จะมาไลฟ์พูดคุยกันนะใครที่สนใจก็ ฝากติดตามด้วยนะครับพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของ สืบคลื่นครับสืบคลื่นของอาจจะเป็นบิตคอยน์ก็ได้ทองคำก็ได้แล้วก็พูดคุยถึงปัญหาการเทรดของสัปดาห์ที่ผ่านมาว่า มีปัญหาในการเทรดอะไรบ้างนะครับ ใครมีปัญหาเรื่องของการวางเงินจุดเข้าจุดออกจุด cut เดี๋ยวเรามาพูดคุยกัน นะครับประมาณนี้แต่นี้เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ตัวบิตคอยน์ของวันนี้กันนะครับจริงๆแผนผมทำไปแล้วช่วงเช้า นะครับในกลุ่ม แผนก็คือตรงนี้ มองว่าราคาถ้าไม่ผ่านตรงนี้มีโอกาสที่อาจจะย่อได้นะครับเทรนเนี่ยจริงๆมองว่าส่วนตัวนะแอบมองลงอยู่ นะครับแอบมองลงอยู่เดี๋ยวไปดูว่าสถานะคลื่นเนี่ยมัน support ไหม นะครับ ก็เดี๋ยวแจ้งประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนิดนึงนะครับสำหรับใครที่สนใจคลาสเรียนออนไลน์นะครับตอนนี้เรามีคลาสคริปโตพื้นฐานนะครับตัวนี้999 บาทนะครับแต่ถ้าพิเศษสำหรับลูกค้าที่ลงทะเบียนเปิดบัญชีกับเปิดพอร์ตกับทางเพจอันนี้ก็คือเรียนฟรีได้เลยพร้อมเข้ากลุ่ม Signal ด้วยนะครับจะเปิดบัญชีกับทางโบรกเกอร์ Exness นะครับตรงนี้ นะครับใครที่สนใจหรือมีบัญชี Exness อยู่แล้วอยากจะเข้ามาอยู่ด้วยกันก็สามารถแจ้งย้ายผู้ดูแลได้ส่วนใครยังไม่มีก็ลงทะเบียนใหม่แล้วก็แจ้ง ทางแอดมินได้เลยเดี๋ยวแอดมินจะทางเรื่องในการเชิญเข้ากลุ่ม ส่วนใครที่อยากเทรดเป็นเทรดเดอร์อาชีพอยากเทรด ให้คมขึ้นมีจุดเข้าจุดออกและเทรดอยู่รอดในตลาดก็แนะนำ2คลาสนี้ครับก็คือคลาส Crypto Advanced กับคลาส Elliott Wave กับ Cryptocurrency นะครับเป็นคลาสที่ช่วย ทำให้มีจุดเข้าจุดออกชัดเจนขึ้นจุด cut แล้วก็มีการวางแผนในการเทรด ได้ง่ายขึ้นแต่จริงๆ apply ได้ทุกสินค้านะไม่ว่าจะเป็นคริปโตก็ได้ทองคำก็ได้น้ำมันก็ได้หรือหุ้นก็ได้นะครับโดยเฉพาะสินค้าที่เป็น mass นะครับสินค้าที่เป็น mass คือสินค้าที่มีคนนิยมเทรดนะครับ แล้วก็ถ้าสนใจก็สแกน ตรงนี้ได้เลยนะครับสแกนตรงนี้ได้เลย ประมาณนี้ กลับไปที่กราฟของ Bitcoin กัน ในส่วนของตัวรูปทรงเนี่ยภาพใหญ่ก็คือ ยังเป็นขาขึ้นนะครับ ยังเป็นขาขึ้นในภาพ ระยะกลางและภาพระยะสั้นนะครับ ซึ่งหลักๆเราตามเทรนชุดนี้อยู่นะครับซึ่งเราน่าจะตามกันอยู่ สองไอเดียหลักๆก็คือ จริงๆมองได้3นะก็คือ A B C นี่ไอเดียที่1นะครับแต่เดี๋ยวดูขอบเขตของ C มันเริ่มยาวอยู่นะแล้วก็ไอเดียที่2ก็คือเคส impulse ก็คือ1ปรับ2แล้วขึ้น3นะครับเคสที่2แต่เคสที่2เนี่ย กรณีที่เกิดว่าชุดนี้มันขึ้นขา A แรกซึ่งให้น้ำหนักน้อยกว่าเคสที่1เดี๋ยวผมเรียงใหม่แล้วกัน เคสที่2น้ำหนักน้อยกว่าก็จะใส่เป็นอันดับที่3เคสที่1ส่วนเคสที่2ที่ให้น้ำหนักแล้วน่าสนใจไม่แพ้กันก็คือ 5x 5x 1ปรับ2ปรับ3ย่อ4เก็บของเรื่องของแฟตขึ้น 5x มุมมองนี้ก็น่าสนใจนะครับให้แต่ให้จบก็คือเดี๋ยวปรับตัวลงแค่ต่างกันแค่ลงแต่ถ้าเป็น A B C เนี่ย ขา C เนี่ยถ้า C จบยังลุ้น X ใน segment ถัดไปได้ความต่างก็คือ2เนี่ยลงแรงกว่า ส่วนเคสที่3เนี่ย ที่ยังไม่ให้น้ำหนักเพราะว่าตรงนี้มันเป็น poly ก็คือเป็น B ด้านในในภาพใหญ่ ก็ถ้ามันไม่ควรเห็นการขึ้น impulse ก็คือ1ปรับ2ขึ้น3เนี่ยถามว่าได้ไหมได้แต่ว่าไม่ควรเห็น impulse ถ้าเห็นแปลว่าชุดนี้อาจจะเป็นแค่ A ย่อย ของ B ใหญ่นี่ออกไหมประมาณนี้เองทีนี้ตามชุดนี้ต่อ ตอนนี้พอเราก็เปิดมาเราก็ไล่เทรนชุดนี้ไปจากเริ่มต้นที่ 24,900 นะจนถึง high ล่าสุด 45,800 นะครับ ส่วนตัวเนี่ยอยากให้ไปประมาณถึงประมาณ 48,000 นะ แล้วค่อยพักตัวลงแต่ต้องดูว่ามันจะไปได้ถึงหรือเปล่าชุดนี้ ที่เรานับกันเราเห็นแล้วว่าขาเนี่ย ในโครงสร้างย่อยเนี่ย ฝั่งเทรนมันมีอะไรบ้างครับ impulse ใช่ไหมที่ครับตัว impulse non นะครับ impulse non แต่จริงๆมี terminal ด้วย non แล้วก็ diagonal ผมเขียนแค่ได้นะแต่ฝั่งไอ้ diagonal เนี่ยมันน่าจะถูกตัดนะเพราะมันมีคลื่นขยาย ตอนนี้เหลือ non นะครับ non เนี่ยน่าจะได้แทบทุกคลื่นอยู่แล้ว impulse 2 4เนี่ยมันimpulse นี่โดนตัดไปแล้วเหมือนกันเพราะว่ามันมี 1 2 3 4 5 6คลื่นแล้วไม่ใช่ละ นะครับไม่ใช่ละ terminal ก็น่าจะโดนตัดตอนนี้มันมาเหลือแค่เคส non เคสเดียวนะที่ มีความน่าสนใจนะแต่ว่ามันมีความซับซ้อนอยู่ ถ้ามองไปเคส non ตรงนี้อาจจะเป็นขา A B C X นะครับแล้วตัวนี้เป็น A ตัวนี้เป็น B ตัวนี้คือ C คำถามคือตรงเนี้ย ถ้า C จบก็คือพักตัวลงได้เลยหรือตรงนี้อาจจะเป็น X เพื่อขึ้น non ได้ชุดหนึ่งหรือจะเป็นขา D เพื่อขึ้นขา E จบในรูปแบบของ non communication expanding แล้วก็ทิ้งตัวลง ก็ได้แต่ตอนนี้น่าจะเป็นโครงสร้างของการแอบขายถ้าภาษาชาวบ้านของทรงคลื่นเพราะมันเป็นปลายเทรนก็คือแอบ จะขายแต่จะขายมากไม่ได้เพราะว่าถ้าขายแรงเดี๋ยวไม่มีคนรับจิตวิทยามันเป็นแบบนี้ถ้าไม่มีคนรับพอขายแรงมันราคามันลงพรวดลงมาเนี่ยเดี๋ยวเจ้ามือที่มีต้นทุนตรงนี้ต้นทุนอยู่เฉลี่ยอยู่แถวเนี้ยจะขาดทุนโดยเฉพาะต้นทุนตรงเนี้ยถ้าขายแรงปุ๊บเนี่ยใครที่เพิ่งมาเข้าตัวเนี้ย ต้องพยายามหาเงินมาช่วยดันก่อน ให้มันแบบให้มีคนมั่นใจและซื้อต่อ นะครับ แต่ถามว่าชุดนี้จะเป็น non ในเคสขึ้นในภาพใหญ่ได้ไหม A B C X A B C ยกเว้นว่าขา C ยังไม่จบอันนี้ก็อาจจะยังแบบ ไปต่อได้เพราะตัวนี้อาจจะเป็นแค่ loop ย่อยของขา C ใช่ไหมตัวนี้จุดเริ่มต้นเนี่ยปุ๊บไปขา C อีกขาหนึ่งก็ได้นะ A B C X A B เนี่ย จะขึ้น C ก็ได้นะ เพราะนั้นระวังไว้2เคสแล้วกัน ถ้าเราเทียบไซส์นะเดี๋ยวผมขอเทียบไซส์เพื่อ เอาเป็นกลุ่มก้อนเดียวกันก่อนไซส์ชุดนี้ใช้เวลาประมาณนี้ ชุดนี้ใช้เวลาประมาณนี้ ถ้าชุดนี้เอาใกล้เคียงกันก็คือประมาณนี้ โอเคพอรับได้อยู่ เป็นกลุ่มก้อนเดียวกันได้อยู่ เพราะฉะนั้นอาจจะจบที่ชุดนี้แล้วขึ้นก็ได้นะอันนี้คือ worst case นะ ที่เป็นภาพขาขึ้นนะ ก็ตามเทรนชุดนี้ก่อนก็ได้ครับถ้าเทรนชุดนี้เสีย มีโอกาสที่จะเป็น A B C X A B C ก็คือจะจบ C ไปแล้วตรงนี้ หรือ C ยังไม่จบคำถามคือขานี่แหละที่ยังไม่จบถ้าจบอย่างที่ผมบอกที่ลงต่อก็คือขา D กับขา X นะครับเป็นตัวรองรับถัดมา เดี๋ยวมาตามชุดย่อชุดนี้ก่อน ชุดที่ขึ้นไปตรงนี้จุดเริ่มต้นจะอยู่ที่ 40,700 นะครับมันเหมือนเป็นแท่งเดียวกันนะ แต่ถ้ามองจุดเริ่มต้นจริงๆน่าจะมาจากชุดนี้นะ เพราะว่าจุดนี้มีแท่งเขียวและมี แท่งแดงแท่งเขียวก็เหมือนเป็นจุดกลับตัว เราไปดู day ครับ ตอนนี้ถ้าดู day เอารอบ Sto มาวิเคราะห์ด้วยก็คือ day ยังไม่ลงมา oversold นะในรอบของ Sto ตรงนี้ ก็มีโอกาสนะที่ สัญญาณในการพักตัวมีโอกาสนะที่ day จะลงมาสักรอบหนึ่งนะครับแต่ว่ามีโอกาสที่จะจบ รอบ2ของ cycle เพราะฉะนั้นใครที่จะ buy ต้องระมัดระวังดีๆนะเพราะว่าราคาพร้อมทิ้งนะครับพร้อมทิ้งขายทำกำไร upside น่าจะมีไม่เยอะ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าชุดนี้ เราวิเคราะห์ในจุดเชิงที่จะไปต่อ ของขา cycle ถัดไปถ้าตรงนี้ คือ A ตรงนี้คือ B ตรงนี้คือ C ตรงนี้คือ X ตรงนี้คือ A ตรงนี้คือ B ตรงนี้คือ C แต่แอบเห็นว่ามันมีโอกาสที่จะจบเพราะอะไรเพราะว่าไอ้ไส้ที่แหลมมาตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่เป็นการ confirm นะว่า C จบแล้วก็ยังไม่ได้มีแท่งใดที่ไปปิดเหนือกว่าตรงเนี้ยผมมองว่าส่วนตัวเนี่ยมองว่าน่าจะเป็นภาพของขาลงนะมีโอกาสที่จะย่อหรือพักตัวนะอยู่ที่ว่ามันจะลงเมื่อไหร่ ส่วนตัวนะถ้าเกิดว่าใครรับความเสี่ยงได้ก็อาจจะสะสม sell หรือ short นะครับแต่วาง cut ไว้ที่ high นี้นะ ไว้ที่อาจจะเผื่อไปนิดนึงก็ได้ 46,000 เผื่อไว้นิดนึง นะครับแต่ว่าเดี๋ยวมาดู loop โครงสร้างด้านในอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะมันยังสามารถเป็นแค่ ขา D อย่างที่ผมบอก X แล้วเป็น non ชุด triangle ใช่ไหม A B C สมมติ C ไม่จบนะ A B C ถ้าตัวนี้เป็นแท่ง error นะ B C แต่มันไม่สวยเท่าไหร่นะ เพราะไอ้แท่งนี่แหละมันดูแบบ น่ากังวลนิดนึง C แล้วอาจจะไม่เป็นขา D หรืออาจจะเป็นขา X ยังเป็นไปได้อยู่ แต่ถ้าหลุดในโควต้าของมันก็ พร้อมที่จะพับตัวลงใน cycle ถัดไป เพราะฉะนั้นถ้าหน้างานตอนเนี้ย ถ้าผมขอตามนะ ผมขอตามเคสที่ C จบนะครับ ตอนนี้มองว่าอาจจะเป็นการพักตัว ซึ่งอาจจะพักลงมาเป็น A B C ก็ได้ในภาพถัดไป นะครับ หรืออาจจะลงมาเป็น Impulse เลยก็ได้ แต่ถ้ายังแบบยังกินเวลาออกข้างนานๆแล้วไม่ลงนี้ อันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะ เพราะว่า โครงสร้างในภาพใหญ่เนี่ย มันอาจจะเป็นขา C ที่ยังไม่จบ ก็ได้ ยังเป็นขา C ที่ยังไม่จบก็ได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมไล่ดูชุดนี้ก่อน ชุดที่ย่อตัวลงมา จุดเริ่มต้น 45879 นะครับ ดู 4 ชั่วโมง ตอนนี้ถ้าดู 4 ชั่วโมงเนี่ย เห็นสวิงราคาก็มีการแยก segment นะ ตัวนี้คือ1ก้อน ตัวนี้คือ 1 ก้อน นะครับ ตอนนี้ราคา retest กลับมาค่อนข้างลึกอยู่นะ ถือว่าแรงขายยังมีแรงซื้อยังมีแรงซื้อสู้อยู่นะครับ แรงซื้อที่สู้อยู่ rebound กลับมาอยู่ที่ 60.8 ปิดเหนือกว่าแล้วด้วย นะปิดเหนือกว่าแล้วด้วย ผมก็เลยมองว่าตรงเนี้ยยังไม่แน่ใจนะว่าจะเป็นขาอะไรก็เลยแต่ว่ามองว่าตรงเนี้ยน่าจะเป็น non นะครับ ก็คืออาจจะเป็นขา A ตัวนี้อาจจะเป็น error ก็ได้นะ เป็น side error ก็คือมองอาจจะเป็น A ตัวนี้ A B C จบ A แล้วตัวนี้อาจจะเป็น A B C จบ B นะครับ ตอนนี้อาจจะกำลังเข้าสู่ในช่วงของการพักของขา C นะครับ ขา C ถ้า C จบได้อาจจะเห็นการขึ้นแรงๆได้อยู่ที่ C เนี่ยจะไปลึกขนาดไหน ถ้าไปลึกเสียทรงเนี่ย หรืออาจจะยัง sideway ออกข้างเป็นขา อะไรดีขา D ถ้าเป็น triangle ใช่ไหม ขา D ก็ได้ มี E อีกเนี่ย แบบนี้ก็ได้ แล้วก็ขึ้น นะครับ อันนี้คือเคสที่ขึ้นนะ A B C D E อันนี้คือเคสที่ขึ้น อยู่ที่ขา C ตรงนี้ถ้าโควต้ามันปรับลึกหรือมันเกินโควต้าขอบเขตเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะลงต่อ มาจุดเริ่มต้นไว้ก่อน ตอนนี้มีโอกาสนะที่อาจจะลงขา C นะครับ มาลากเป็น A เป็น B เป็น C ไอ้ตรง B ตรงนี้ค่อนข้างมีความซับซ้อนนะเดี๋ยวขอเช็คนิดนึงว่า B ตรงเนี้ยเป็นอะไรได้บ้าง B เรานึกถึงอะไรครับ Flat Zigzag Triangle นะครับ Flat Zigzag Triangle Large X Wave นะครับ ชุดนี้เป็น flat ได้ไหม ถ้าตัวนี้คือ A ตัวนี้คือ A ตัวนี้คือ A ตัวนี้คือ B ตัวนี้คือ C ถ้าวัดอย่างนี้ B มันเหมือนปรับ เทียบ A น่าจะไม่ถึงนะ B มาไม่เกิน 64.8 นะ ทั้งไส้ทั้งตรงเนี้ยก็อาจจะเข้าเกณฑ์ของ Zigzag นะ แล้ว Zigzag ชุดเนี้ยถ้าเราเทียบกับขา A เนี่ย ตรงนี้คือ A ตรงนี้คือ B ตรงนี้คือ C Zigzag ชุดนี้ B retest ไม่เกิน 60.8 ส่วนขา C ไปไม่ถึง 60.8 น่าจะเข้าข่ายของ truncate อยู่นะ ถ้า B จบตรงนี้ก็ไม่ถึง B จบตรงนี้ก็ยังไม่ถึง ถ้าเกิดว่าจบตรงนี้อันนี้น่ากลัวนะ ถ้าเป็น truncate จริงๆก็ 80% ของทั้งชุดที่มีโอกาสลงมา กรณีที่เกิดว่า B ชุดนี้จบ นะครับว่ามันเป็นเอฟเฟกของ zigzag ชุดนี้นี่คือ A วงเล็บ B วงเล็บเพื่อลง C วงเล็บ ในภาพใหญ่ ตอนนี้มีโอกาสที่จะเข้าสู่ขา C นะจาก สัญญาณการขายจากแท่งแดงชุดเนี้ย นะครับ มีโอกาสที่จะเข้าสู่เคสของขา C นะครับ แต่ผมส่วนตัวเนี่ยอาจจะรอหลุดตรงนี้ หรือรอหลุดตรงนี้ค่อยหาจังหวะในการเข้าก็ได้ว่ามีโอกาส confirm ว่ามีโอกาสลงนะครับ มีโอกาสลงต่อ หรือถ้าจะเด้ง short นะครับ ตอนนี้เนี่ยในกลุ่มเราก็เป็นถึงแนวต้านที่เด้ง short แล้ว ใครจะ sell หรือ short ตรงนี้ก็ได้ นะครับ แล้วก็วาง cut ที่ high นี้ ประมาณนี้ ส่วนเคสที่จะเป็นภาพของขาขึ้นนะครับที่ต้องระวัง ก็คือถ้าตรงนี้คือ จบ cycle ใช่ไหม จบรอบของ cycle ชุดนี้ ก็คืออาจจะเป็นการขึ้นของขา C อย่างเงี้ย ถ้าเป็นการขึ้นของขา C ชุดนี้ก็คือจุดเริ่มต้นอยู่ที่ตรงนี้ แต่เราเห็นแล้วว่ามันมีเหมือนซีรีส์3 segment นะครับ3 segment ซึ่งตัวนี้อาจจะเป็น A นะครับ แล้วตัวนี้ ไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็น triangle ไหมหรืออาจจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะแล้วก็จบ B ตรงนี้ก็เตรียมขึ้นขา C เพราะฉะนั้น ผมมองว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามหลุดตรงเนี้ย 43,200 ผมมองว่าน่าจะ follow sell ลุ้นลงมาได้นะเป้าก็คือไส้นี้หรือต่ำกว่านะครับผมมองว่ามีโอกาสที่จะจบ เดี๋ยวเราซูมไปดูด้านในต่อ ซูมไปดูด้านในต่อ1ชั่วโมง1ชั่วโมงชุดนี้ก็ครบ loop ของขาแรกพอดีนะ เนี่ย ขาแรกพอดีแล้วตรงนี้อาจจะเป็นการ rebound B เพื่อลง C มีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อในภาพระยะกลางนะครับ ที่เราจะตามภาพการลงของขา C ด้วย ซึ่งตัวนี้อาจจะเป็น 1 ปรับ A แล้วตัวนี้อาจจะเป็น B ลุ้น B อยู่ ลุ้น B อยู่ถ้า B แบบไม่ได้ขายลึกลุ้น B แล้วอาจจะมี C ขาหนึ่งเนี่ย เราหาจังหวะ sell ตรงนี้เรา short เพื่อลุ้นเป้าด้านล่างได้เพราะฉะนั้น ไอเดียในการเทรดผมก็เลยมองว่าเนี่ยถ้าขึ้นมาตรงเนี้ย จะลุ้นรอบย่อได้นะแต่ถ้าไปต่อได้ นะครับ ก็คือลุ้นเป้าในการลงก็คือตรงนี้ กรณีถ้าเกิดว่ามันเป็นแค่ B นะตรงนี้อาจจะมีแนวเด้งได้เพราะฉะนั้นแนวรับระยะสั้นเนี่ยจะอยู่ที่ 43,121 โดยประมาณแล้วก็ 42,800 อาจจะมีเด้งนะแต่ถ้าเป็นภาพขาลงขา C อาจจะพุ่งลงมาถึงตรงนี้ได้เลยเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระมัดระวัง 42,200 แล้วก็ 41,500 นะครับอันนี้เป็นแนวรับถัดมานะครับถ้าเกิดว่าตรงนี้ เป็นภาพของการย่อ เลยเนี่ยตรงนี้อาจจะมาถึงตรงนี้ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่เป็นแค่ ตรงนี้เนี่ยสมมติตรงนี้เป็นขา B ใช่ไหมตัวนี้คือขา C ถ้าชุดสีฟ้าเนี่ยอาจจะเป็นคลื่น1แล้วเป็นคลื่น2ที่จบแล้วลง3เนี่ยอาจจะมาถึงนี่ แต่ถ้าเป็นแค่2ที่ยังไม่จบแบบใจดีหน่อยก็คือตรงนี้อาจจะปรับเป็น A น้อยใช่ไหมตัวนี้คือ1ตัวนี้คือ A น้อยแล้วตัวนี้อาจจะเป็น B น้อยแล้วขึ้น C น้อย แล้วก็ลงนะครับแต่ไซส์ไม่ได้ให้ใหญ่มากนะครับ ถ้าจะลงแบบเป็นขา C แบบ impulse แรงๆเลย เพราะว่าถ้า B ชุดนี้เราวัดทั้งชุดเลย นะครับเราเทียบตัวนี้คือ A ตัวนี้คือ B B retest กลับมา กับ A ที่ขายไปเนี่ย มันเกิน 60.8% แปลว่า มันก็อาจจะไม่ได้มี new low ก็ได้นะขา C นะอาจจะอยู่ในกรอบเทรดตรงนี้ไปก่อนก็ได้ นะครับแต่แนวขั้นต่ำนะที่ต้องมาก็คือเนี่ย 43,000 เนี่ย 45,000 เนี่ย 50% ผมมองว่าตัวนี้มา test ได้ นะครับแล้วก็เลื่อนเลยคือโซนนี้ ประมาณนี้สำหรับขา buy นะตรงนี้น่าสนใจในการเล่นรอบเด้งสั้นๆนะแต่ต้องระมัดระวังเพราะว่าถ้าลงเนี่ยพักตัวได้แรงนะครับแต่ผมอาจจะหาจังหวะ sell ละ ส่วนแนวต้านนะครับตรงนี้นะครับในกลุ่มเรามีอันหาจังหวะ sell มาแล้ว 43,800 แล้วก็ 44,300 นะครับ ขอโทษครับตรงนี้ ส่วนถ้าเกิดทะลุขึ้นมาได้กรณีที่มันไม่ใช่นะมันอาจจะมาได้ถึงตรงนี้ 45,164 เหรียญแล้วก็ 45,500 ถ้ามาถึงตรงนี้ก็ยังลงได้อยู่นะแต่ถ้าเบรกขึ้นไปได้เนี่ยมุมมองอาจจะเปลี่ยนนะครับสำหรับ Bitcoin มองประมาณนี้ ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะพอเป็นมุมมองแล้วก็ ไอเดียในการเทรดที่เป็นประโยชน์ได้อยู่สำหรับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน ก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับน้องๆนะครับโชคดีมีกำไรในการเทรดในคลิปนี้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมากสวัสดีครับ